แม่แดงนะคะตาม คำเรียกร้องที่แฟนคลับแฟนส่งมาให้มาตามแม่แดงนะคะตอนนี้มาหอดเพื่อน
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาหาแม่แดงเด้อค่ะพี่น้อง
ฝนฝ่ากันกำลังสิลงข่าวถ่ายคลิปกันจังสิฝ่าเมื่อค่ะย่าน
ถ้าเบิ่งว่า ฝนกระตกฟ้ากระห้องนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่15เด้อค่ะพี่น้อง
มาแม่แดงมาเอาแม่ย่าน
โอ้ยแต่ใดก็เป็นตาย่านแถฝนก็สิตก โอ้ย
บ่เป็นหยังบ่
เนี่ย ก็มากับ เจ๊ต่าง channel เด้อค่ะบุญธรรมนำโชคเด้อค่ะพี่น้อง มาหาแม่แดงเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นจะได้ อัน ตัวโชคลาภตัวใดนะคะ โอ้ยลมกับลมค่ะ
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีแม่
เฮ็ดหยังเนาะสวัสดีค่ะสวัสดี
มาจังได
ดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
มาจังไดลูกหลานมา
ค่ะ
โอ้ยลูกหลานมาหาเอานางแม่นาง
หาแล้ว
โอ้ลมฝนลง
ซุ่มหนู ซุ่มหนูยืนเอาเด้อซุ่มหนูสิถ่ายคลิปเหรอสิเฝ้าเมื่อ
ค่ะ
ฝนตกแล้วจ้ะ
กะย่าน
จะ
ครับ
มื้อเช้าก็จะมาใหม่ตัวลูก
ครับ
มาตัวเช้ามา
มื้ออื่นกับมื้ออื่นเสาร์เนาะ
จังหันเพิ่นเด้อ
ครับมาจังหันอยู่ครับ
มาท่านจังหันเพิ่นเด้อ
ครับ
ค่ะ
อันก็มีแฟนคลับเขาเจ้าทำบุญมานำอยู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิลงไล่ซื้อให้ก็แล้วกันนะคะอันพอดี
เพิ่นก็เว่าให้ฟังอยู่หลวงตาว่าแฟน
ค่ะ
FC เฮาก็มีมาแล้วเด้แต่ว่าบัดที่นี่ลูกหลานอยู่กรุงเทพก็อยากเห็น
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยว่ามาสิถามให้ก็เลยว่าอยากเห็นอยากเบิ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาว่าจังไหนคุณพ่อ ฮะ เพิ่นมาติดตามเด้ได้มีตัวนี้ของฝากของ
ตัวเลข เพิ่นว่าจังไหนแน่
ต้อนลูกหลานบ่ FC แฟนบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นก็อยากฮู้ตัวเนาะ
ค่ะ อันเดี๋ยวอันหลัง
เออ
สามารถหา
จากที่อันลงคลิปไปแล้วเป็นจังไหนแน่กระแสคนเบิงข่าวเบิงข้าวเฮาอยู่บ่ ที่บ้านที่เมืองเขาเจ้าเห็นนำบ่
แม่น แม่นค่ะเขาเจ้าเบิ่งอยู่เด้เขาเจ้าก็เว้าให้ฟังอยู่
ค่ะ
ว่าเพื่อนแม่นั่นก็
ลูกหลานที่บ้านก็เบิ่งอยู่
คืออยู่จังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อันบัดนี้
โอ้ย ฟ้าฮ้อง
ผมจักซ่อง
พ่ออนุญาตไหมปิดโทรศัพท์ซะก่อนบ่
บัดที่นี่ปัดไทยกรุงเทพ
ครับ
นั่นแหละเว้าก่อน
ก็เลยอยากฮู้นั่นเด้นี่
ครับ
ค่ะ
ไทยกรุงเทพลูกหลานก็จะฮู้หลายคนอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็
ค่ะ
เขียนรายละเอียดให้แม่ในหยังลูก
รายละเอียดหยังแม่
อันแบบว่าต้องหยังเฮาจังซี่แหม
โอ้ โอเคเดี๋ยวหนูสิเขียนให้เนาะ
ค่ะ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 
ค่ะ วันนี้แม่เว้าให้ฟังแน่ว่าตัวเลขของวัดเฮานี่แม่
ลูกหลาน หลวงตาเพิ่นว่าไหนก็มื้อเช้านี่
เพิ่นว่าจังไหนแน่
36บ่
ฮะ ได้ตัวเลข
แล้วพระอาจารย์ อัน มหา พระอาจารย์มหาไล่ด้วยบ่
อ๋อ คนนั้นได้หาเจ็ด
เพิ่นนั่นอันพระอาจารย์ผู้ไล่นั่นเพิ่น
จะเว้าค่อยไหลแม่อยู่บ่ได้อยู่ล่ะ
อืมเขาบ่ได้ยินเนาะ
เว้าดังๆแน่
<laughs>
บ่มี
257
257เพิ่นว่าพระอาจารย์
อ๋อค่ะ
257
ผู้
257 ค่ะ
ค่ะ
จากได้
ครับเพิ่นสิมาพักอยู่นั่นครับอ๋อ
แม่นค่ะเพิ่นไป
อ๋อ
เพิ่นธุดงค์
แล้วเด้
เดี๋ยว
ค่ะ
มาครับ
ของหลวงตานั้นได้
36ครับ
36 สองตัวแคนแคน
ค่ะของหล วงตาได้36
หลวงตา
ลูกสาวก็ผม ได้ตรงกันผม เลข936
มันมาตรงกันก็
โอ
อ๋อเพิ่
้คุณพ่อ
ของสุรยุทธ์
นฝันได้
กับฝัน
นี่เด้ค่ะ
936 เหรอคะ
ของสุรยุทธ์ก็ตรงกันเด้
ค่ะอ๋อ
เดี๋ยว ของหลวงตาก็เนาะ
ค่ะ
ของหลวงตาเว้าไม่กันดูแม่ชัดๆของหลวงตา
ว่าดู
36ครับ
36
36
36
36ให้เท่านี้แม่นบ่
ให้สองตัวบ่คะ
ค่ะ
ให้เท่านี้เพิ่
คันของมื้อเช้า
อืม
นให้ตอนใดนี่
เพิ่นให้มื้อเช้านี่แต่ว่าผมมื้ออื่นเพิ่นว่าจังซี่พระอาจารย์ของเพิ่นก็มีอีกต่างหากนี่เพิ่นก็สิปล่อยสวยๆของเพิ่นจังซี่
พอมือเศร้านี่
อ๋
เอา
ของพระอาจารย์เพิ่นนั่นแหม
อันนี้เป็นเลขสูตรหรือเลขความ
ออาจารย์ต่างหาก
เรียก
ฝัน
ฝันเพิ่นฝัน
อ๋อ
ทุกงวดที่เขาก็เป็นเลขฝันบ่แม่
ค่ะบัดที่นี่งวดที่สองสวยๆนั่นคือเป็นงวดของพระอาจารย์ของเพิ่นได้ลูก
ค่ะ
อ๋อ
อาจารย์ของ
อันนี้นะเป็นเลขของคนแต่ว่าสิมีเลขปล่อยอีกก็คือมืออื่นเศร้า
ค่ะ
อื
โอ้อันที่ว่าที่ได้เขามาตลอดในส่วนมากที่เป็นเลขฝันหรือว่าเลขของพระอาจารย์
ม
ของพระอาจารย์ค่ะแต่ว่ามันงวดนี้คือเพิ่นฝันได้ลูกอุ้ย
อ่า
น่ะแน่สุดก็ได้โอ้
อันแม่แสดงว่าอันรอฟันธงมืออื่นเสาร์แม่นบ่นี่
ค่ะ แม่นค่ะมาแต่เช้าลูกมาจังหันเด้อลูกเด้อ
อืม
โอ้มาจังหันเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณตาเพิ่นเอามาให้
มือเนาะ
มาจังหันมืออื่นเสาร์นะคะท่านผู้ชม
แล้วเพิ่นเขียนไว้
โอ้ครับฟันผมเย็นเลย
ใช่ค่ะ
เลขฝันก็ตรงกับ
มาตามตัวเลขเด้อแม่
เอาไปฟังยายเว้า
เลขของอันนั้นเนาะ
นั่นกระดาษลูกกระดาษกับปากกาแม่เอาไว้ในหันเอา
เลขของพระอาจารย์
ค่ะ
ห้องอันเอารายละเอียด
ค่ะ
เป็น
มาให้ได้
เดี๋ยว
936นะครับ
แค่กรุงเทพแล้วลูกเด้อ
บ่แม่นให้ยายเราเว้าให้ฟังซะก่อนได้จังไทย
ครับ
ต้นตา
เอาดอก
รู้ว่าที่ถามเลข
ค่ะ
ต้นตามันก็ได้มา
ฝัน
นี่ละตัวเดียวนี่ละลูก
เออ
นี่เท่า
อ๋อ
ตรงกับของประยุทธ์ค่ะ
นี้บอก อ๋อ
ของประยุทธ์ของไอ้ประยุทธ์กับตัวเดียวค่ะ
เข้ากันเป๊ะเลยครับของตาหยุดเลขสูตรคำนวณตาหยุด
ค่ะ
ค่ะ
แม่นครับ
งาน
936ตัวเดียวกันเลย
ค่ะ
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 อืม
อันนี้เนี่ยผมฟันได้
เดี๋ยว
ครับ
เพิ่นกับของเพิ่นกับมาแล้วตรงกันกับของผมเหมือนกัน
อืม อ
โอ
ค่ะ
ื
ค่ะ
้คุณพ่อก็ฝันในได้ตัวนี้
ม
ครับ
ครับ
พ่อเราก็ฝันได้คือเดียว
อันข้าเจ้าถือมาชุงหวนบ่แม่
ครับ
อืม
แม่นบ่
โอ้ฝนก็ตกพอดีนะ
แต่ของพ่อฝันได้ตัวใด
เดี๋ยวจะเปล่าแล้วสอน
ใส่ตาจะฝันได้ตัวใด
เอาไป
หน้าฝัน
จะเป็นสอนเอาแนวที่ไปใส่เอาของแม่สักก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ละนี่ละแม่ก็
เครื่องยานฝน
น้องคุณแม่ก็น้ำ
เครื่องยาน
แม่หนูถามก่อน
พ่อนี่ละ
ฝนมา
อันเลขของอันหลวงตานี่คือว่า
อืม
เพิ่นสิเป็นเลขฝันหรือว่าเลขอาจารย์เพิ่นก็แล้วแต่ว่า
ครับ
มือเลขออกให้เพิ่นสิฟันธงให้
ของแม่ค่ะ
บัดนี้นั่นเลขหนูถามแม่ว่าเลขของเพิ่นนี่เขามาตลอดแม่นบ่
อืม
ค่ะ
มีคนโชคดีตลอดแม่นบ่คือจังใดคะ
แม่ค่ะเรามาอยู่นี่เพียงเทื่อที่สองเนี่ยค่ะจังสิเราไปอยู่แค่อยู่ภูมิอยู่จังไหนล่ะกลับมาแต่ก่อนเพิ่นก็เคยให้จังซี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อแสดงว่ามีคนติดตามตัวเลขคนตลอดแม่นว่าเนี่ย
เคยให้ แม่นแม่นค่ะแม่น
โอ้นะคะท่านผู้ชม
แม่นเด้
อันนี้ก็ชัดเจนจากคุณแม่แดงเนาะ
จ้ะจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ยืนยันว่า
ฟันเนี่ย เรียกร่างห้องหลวงตาบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้มาตั้งแต่18เพิ่นได้ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยววันครับ
18
อืม
อ๋อครับครับ
เรียกร่าง
ลองหันดอก
เป็นงวดก่อนนะครับ
อ๋อ
มางดก่อนสิล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นได้ใน18วัน
แต่สำหรับงวดนี้เพิ่นให้ 36ของหลวงตาให้
ของหลวงตา
อืม
36บอกคุณพ่อ
เพิ่นให้ 36ครับ
36
ครับ 36
อืม
36แขนแขน
พอดี มันมาถือกันกับเลขผมฝัน
มันตรงกันกับของประยุทธ์ของ
ครับ
อืม
พ่อใหญ่เฮาเนาะ
มืออื่นรอ confirm อีกเทื่อนึง
ค่ะ
กะของพ่อเนี่ยฝันว่า
ค่ะ วันนี้ของพ่อ
มันมาคนเว้าครับ
ครับคนมา
ฮะ
ก็ยานหนา
บอกเลยบอก
มันว่าคนเว้า
ฝนอย่า
พ่อฝันว่าจะไดพ่อ
อาตาเบาเนี่ย
มันว่าเขาเว้ากับผู้ชาย
ค่ะ
โอ้มีคนมาบอก
เพราะว่า
อืม
เลขจะออก
เด็กจะออกตัวใดพ่อ
936
936
936
โอ
อ๋อ
ครับ
บอกขึ้นที่หรือบอก
้
ครับ
บอกเลยบอกคะ
บอก
บอกเป็นตัวเลขเลยบอกคะ
ตรง ครับ
ปกติพ่อเคยฝันเป็นตัวเลขอยู่สี่บอก เคยค่ะแล้วก็ถูกพร้อมเด้
ผมก็เคยได้ครับ
เคยได้แบบนี้ป่ะคะ
ผมเคยได้ห้าเสือกับสามโตตรงๆเลย เกี่ยวนั่นนี้ครับมันออกเกี่ยวมันออก967ครับได้เต็มเต็มเต็มเลยสาม
ค่ะ
อ๋อ
โต
โอ
เคยฝันแล้วก็เค้ยได้
ย
967
ครับครับ
เคยได้บ่
แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเนี่ย
สามโตเคยฝันเขาแบบนี้
ครับ
ครับ
มันนี่ก็ฝันเขาอีก
ครับ
ว่าท่านได้รู้นะคะเจ๊ตังเบาไปก่อนแล้วว่าฝันเขาอีกแต่ว่าผู้เนี่ยมันอาจจะเขามืออื่น
อ๋อ
ครับ
เบาผิด
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรอลุ้นมืออื่นนะพ่อเนาะ
เดี๋ยวก่อนผมเสียดายผมไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
อืม
ออกตรงๆแล้วคักเลย937
แต่ว่าฝันดี
ค่ะ
โอ้967นางก่อน
ครับ
ครับ
โอ้สามโตตรงคุณพ่อก็เคยได้
อืมเราเคยได้เราก็ได้ซื้อแล้วให้ผู้อื่นซื้อเราก็ถือคือเก่า
ครับ
ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอารอติดตามนะคะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขของนิมิตฝันของหลวงตาเฮาเนาะ
พ่อยังก่อนชื่ออะไร คุณพ่อยัง
ก็เป็น 36
ก็ค่ะ
ครับ
คุณพ่อยังก่อน
พอนุ่มครับ
พนุ่ม วันนี้ของอันหลวงตานั่น36
ครับผม
วันนี้เลขของพระอาจารย์ตัวใดก็พ่อว่าไม่รู้ พระอาจารย์ที่เพิ่นอัน
ของพระอาจารย์ไล่257
257
ครับผม
257
ของพ่อเด้
ผม936
936
936
ตรงกับพระอาจารย์ตรงกับเด็กครูครับ
ค่ะเป็นตัวเลขโชคลาภที่นำมาฝากแฟนคลับแฟนช่อง
ครับครับขอให้คุณพ่อ
ฝนกระตก
มีโชคเด้อครับ
ค่ะ
แดงเนาะ
ในงวดนี้เด้อครับเด้อฝนกระตกพอดีเมื่อ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เช้าจะมาใหม่ดอกเด้อครับเด้อ
ว่ากันเนาะ
ครับ
เมื่อกัน
ครับครับฝนตกพอดีท่านผู้ชมเลยเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะ
พายุฝนกำลังมาโอ้เขากล่องเบิดแล้ว
ค่ะขอให้คุณตาเด้อค่ะล้ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ ตัวเลขเพื่อนกับแบ่งปันโชคลาภมาเด้อค่ะ
ครับจะพวกคือจะพวกประมาณเนี่ยเราไปทำบุญน้ำกันเนาะแม่เนาะ
เจ๊ว่าก็ได้มากับอันเจ๊ตัง Channel เด้อค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องฝนตกตกเดี๋ยวนี้เปียกหมด
พูดกับหลวงตาเฮาเลย
คนมาเอาเลขกับเปียกหมดเด้อค่ะ พี่น้อง เปียกหมดมาเอาตามตัวเลขตัวอย่างให้บ้างแน่ฝนกับพายุกับกำลังมาเด้อค่ะ
เอาข้างโฮมมาดู
ค่ะ
เดี๋ยวมือ
ตั้งใจ
ค่ะท่านผู้ชมคะ
อื่น
คนโฮมเหรอ
เดี๋ยวมืออื่นมาจังหันถามีจังหวะหาตื่นท่าน
โอ้ยความอยากได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเด้อค่ะ
ครับ
พี่น้องเพื่อนก็บอกละเด้อเขาจะได้ก็ให้ซื้อเอาเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยพัดลมนั่นแหละ มาให้ร้านตั้งไปแต่รถข้าวเดียวนั่นร้านเสียกันโอ้ยบายมา
เอ้า แม่กับบ่ได้บ่นะจิ
เนี่ยพอเห็นต้นเสา
โอ้ย
เปีย
แต่ว่าผมเอาเนี่ยผมเอา
เอากระยาดอกตา เอายายยายเราเป็นทรงโอ้ยค่ะขอบคุณหลายๆเด้อตาเด้อขนาดฝนตกฝนเล่นกับพี่น้อง
ครับผม
เพื่อนกับแบ่งปันน้ำโชคเด้อตา
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆให้ตามีล้ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะมื้อนี้กับฝนตกเด้อมาหาแม่แดงนะคะกับตัวเลขก็ได้มาแล้วนะเด้อค่ะ พี่น้องกำลังสิกลับบ้านฝนก็ตกแรงแรงเดี๋ยวนี้นะ ค่ะ
เฮ็ดคลิปกับว่าเปล่าค่อยฟังเนาะ
ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ พี่น้องติดตามผู้ใดติดตามแล้วก็ได้
ท่านผู้ชมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าฝนตกแห้งหรือบ่แห้ง นะคะกำลังสิเดินทางกลับเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่แดงคุณตาเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะทั้งเลขหลวงตาแล้วก็เลขเพิ่นฝันนำเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะพี่น้อง <laughs> ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊วา channel เด้อค่ะวันนี้ถือว่าบุกเบิกที่สุดเด้อค่ะ พี่น้องขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ พี่น้อง อันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อวาน